ดินแดนที่ราบสูงแหล่งรุ่งเรืองอารยธรรมงามล้ำวัดภูไห่เรื่องลือไกลตลาดไทยลาวกล่าวขานภาพเขียนจุดแลกเปลี่ยนสินค้าช่องตาอูองค์การบริหารส่วนตำบลพนงามตั้งอยู่บ้านหนองแสงหมู่ที่7ตําตำบลโพนงามอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีห่างจากที่ว่าการอำเภอบุญทริกไปทางทิศตะวันออกระยะทาง5กิโลเมตร และห่างจากจังหวัดอุบลราชธานีไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ระยะทาง94กิโลเมตรมีเส้นทางคมนาคมที่เข้าถึงได้สะดวกรวดเร็วทิศเหนือติดกับตำบลคอแลนทิศตะวันออกติดกับเมืองสุขุมาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวทิศใต้ติดกับตำบลห้วยขาทิศตะวันตกติดกับเทศบาลตำบลบุญทริก องค์การบริหารส่วนตะบนโพนงามมีพื้นที่154ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ96,250ไร่และมีพื้นที่ที่รับผิดชอบจำนวน14หมู่บ้านดังนี้หมู่ที่1บ้านโพนงามหมู่ที่2บ้านโนนน้อยหมู่ที่3บ้านป่าเตีย้ยหมู่ที่4บ้านโนนหงหมู่ที่หบ้านป่าสน หมู่ที่6บ้านหลักป้ายหมู่ที่7็ดบ้านหนองแสงหมู่ที่8บ้านโนนสูงหมู่ที่9บ้านสวนสนหมู่ที่สิบ้านสันติสุขหมู่ที่สิบอบ้านเจริญพัฒนาหมู่ที่12บ้านโพนสุขสันต์หมู่ที่13บ้านคำอุดมและหมู่ที่14บ้านโนนแถงมีประชากรทั้งสิ้นจำนวน 1,810คนแยกเป็นเพศชาย5,520คนเพศหญิง5,290คนโดยประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมร้อยละ90เช่นทำนาปลูกยางพาราเลี้ยงสัตว์เป็นต้นแบ่งโครงสร้างการบริหารออกเป็นสองฝ่ายได้แก่ฝ่ายบริหารประกอบด้วยดรคุณากรอักษรพมราช ดำรงตำแหน่งนายกอง์คการบริหารส่วนตำบลพนงามนายแผนใจราษรองนายกอง์คการบริหารส่วนตำบลคนที่1นึ่งนายสุรศักดิ์นิสัยรองนายกอง์คการบริหารส่วนตำบลคนที่สองนายผินสาเลศเลขานุการนายกอง์คการบริหารส่วนตำบลฝ่ายนิติบัญญัติประกอบด้วยนายสาครชัยสำแดง ประธานสภา,าองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามและมีสมาชิกสภาจำนวน13คนหัวหน้าส่วนราชการประกอบด้วยนายชนชนาสิทธิ์ย่อสิทธิสนทิประหลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามนางกน,นิกาน้ำใจหัวหน้าสำนักประหลัดนางอมนัทแก้วนินนักวิชาการเงินและบัญชีรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองคลงัง นายพงศักดิ์เพิ่มวงผู้อำนวยการกองช่างในปี2568มีงบในการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาตำบลจำนวน63ล้านบาทภายใต้การบริหารงานของดรคุณากรอักษรพมราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพนงามมุ่งเน้นการทำงานแบบมีส่วนร่วมภายใต้กรอบการพัฒนา7ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐานสรงเสริมสนับสนุนระบบประปาหมู่บ้านให้มีน้ำประปาฉาอย่างเพียงพอกับความต้องการของประชาชนในหมู่บ้านสนับสนุนการเร่งขยายไฟฟ้าเพื่อใช้ในการเกษตรอย่างเร่งด่วนให้ทั่วถึงทุกหมู่บ้านสนับสนุนให้มีการบำรุงรักษาและขยายเส้นทางคมนาคมเพื่อการขนส่งทางการเกษตรสนับสนุนระบบชนรับประทานเพื่อจัดหาแหล่งน้ำสำหรับทำการเกษตร ด้านการส่งเสริมกิจกรรมและสวัสดิการผู้สูงอายุผู้พิการผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้เด็กและเยาวชนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยสนับสนุนเบี้ยยังชีพและกิจกรรมที่ช่วยสร้างอาชีพให้เหมาะสมกับไปซึ่งได้จัดให้มีโรงเรียนผู้สูงอายุสนับสนุนผู้ยากไร้ผู้พิการให้ได้รับการดูแลมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสนับสนุนผู้ด้อยโอกาสผู้ป่วยเรื้อรัง ให้มีหลักประกันด้านอาชีพรายได้และเข้าถึงการบริการของรัฐอย่างทั่วถึงซึ่งได้จัดกิจกรรมตามโครงการแว่นแก้วตาสว่างมอบความสดใสให้ดวงตาเพื่อแก้ไขปัญหาด้านการมองเห็นสามารถประกอบอาชีพและช,ชีวิตอย่างมีความสุขด้านสาธารณสุขส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนากองทุนหลักประกันสุขภาพพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนทุกวัย ในการรับข้อมูลข่าวสารตรวจสุขภาพการป้องกันโรคติดต่อให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่องส่งเสริมการก่อตั้งโรงงานกําจัดขยะประสานหน่วยงานสาธารณสุขศึกษาหาแนวทางในการก่อสร้างโรงงานคัดแยกขยะและประปับปรุงการเก็บขยะภายในหมู่บ้านให้รวดเร็วและทั่วถึงทุกจุดในหมู่บ้านด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมสนับสนุนให้มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ประจำตำบลเพื่อเป็นที่พักผ่อนของคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวทั่วไปส่งเสริมให้มีการปรับภูมิทัศน์และดูแลความสะอาดป้องกันอุบัติเหตุบริเวณเส้นทางสัญจรหลักภายในตำบลและหมู่บ้านด้านการศึกษา,าศาสนาและวัฒน,นธรรมกีฬานันทนาการส่รงเสริมสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิต ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน3ามแห่งได้แก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองแสงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านป่าสนคำอุดมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านป่าเตี้ยซึ่งเน้นให้มีการเรียนการสอนโดยใช้แนวทางการสอนแบบไฮสโคที่ฝึกทักษะให้เด็กรู้จักคิดและแก้ไขปัญหาด้วยตนเองสนับสนุนให้มีการเรียนการสอนทักษะภาษาต่างประเทศเช่นภาษาอังกฤษพร้อมทั้งปร,ปรับปรุงคุณภาพอาหาร สำหรับเด็กให้สะอาดถูกสุขลักษณะและมีสารอาหารที่ครบถ้วนด้านกลุ่มอาชีพและกลุ่มสตรีส่งเสริมสนับสนุนให้มีการฝึกอบรมเรียนรู้ด้านอาชีพให้มีความรู้ความสามารถเพื่อสร้างอาชีพโดยได้ดำเนินการจัดทําโครงการฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพเพิ่มอาชีพให้แก่ประชาชนหลักสูตรนวดแผนไทยสนับสนุนการผลิตสินค้า คุมปรรยาท้องถิ่นเช่นหวดตะก้าพลาสติกด้านความปลอดภัยป้องกันบรรเทาสาธารณภัยและบริการชุมชนส่งเสริมสนับสนุนให้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดตามถนนภายในหมู่บ้านและถนนระหว่างหมู่บ้านเพื่อป้องกันภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนสนับสนุนการช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากภัยธรรมชาติต่าง ฝึกอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ดับเพลิงเบื้องต้นเพื่อเป็นการเตรียมการป้องกันภัยและระง,งับเมื่อเกิดเหตุไฟไหม้สนับสนุนกิจกรรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนฝึกอบรมหลักสูตรทบทวนอาสาสมัครป้องกันฝ่ายพลเรือนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการดูแลและให้บริการประชาชนองค์การบริหารส่วนตำบลโพนง,งาม มีจุดยืนที่จะบุ่งเน้นการบริหารการจัดการที่ดีและการมีส่วนร่วมพร้อมกับพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน